แกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้
แม่ว่าให้พ่อช่วยกินสาลี
อ๋อ แล้วบอกให้กินมักสาลี นี่เลยอุปกรณ์ในการแกงหน่อไม้ มีผักกระแยง มียันมะเกือ มียานางพี่น้องมื้อนี้แกงแบบบ้านเฮาเด้มื้อนี้ ระวังมือเด้อน้องมั่นเด้อเอาแต่หน่อไม้ได้บอกมือได้ โอเค คนละไม้ละมือ โอ้ซ้ำสิกินมักสลีบ่เพิ่นต้องกินตุนไว้แล้วล่ะ
มันเซ็งให้มันเลี้ยงได้ดีเลย
โอเคได้ที่แล้ว นี่เลยแกงหน่อไม้เฮา สมพ่อพักแกงหน่อไม้บ่เพิ่นมันรู้สึกว่าแปลกๆที่จริงแล้วบ่ได้เอาผักกระแยงลง
มีก้อนให้มันเลี้ยง
ตักแล้วโอ้หอมหอมผักกระแยงขนาดเลยเนาะ ในรอบ20ปลายปี
มีว่าต้องใส่จูน
น้องมันพอสิเฮ็ดเป็นบ่สมมุติถ้าเกิดว่าเจ้าอยากกินแบบนี้ จ๊ะเอ๋พากันเฮ็ดหยังมื้อนี้มากินข้าวนำเด้อ กำลังนึ่งข้าว มื้อนี้ขอกินข้าวนำแน่มื้อนี้มาขอกินข้าวนำน้องมั่นก่อนมื้อนี้ แกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้
อ่า ช่วยกินสาลีคือ แม่ว่าให้พ่อช่วยกินสาลี
หึ อ๋อ แล้วบอกให้กินมักสาลี
จานตัดตะปุ่นเบื่อไว้นะ แค่นี้บ่
แนวนี้ก็ได้ เป็นตอนแนวนี้ก็ได้ แต่ทางบ้านอ้ายผัดจักหน่อไม้ผัดอีกแบบหนึ่งเลย แบบเจ้านี่ก็ได้คือกัน นี่เลยอุปกรณ์ในการแกงหน่อไม้ มีผักกระแยง มียันมักเอื้อ มียานางพี่น้องมื้อนี้แกงแบบบ้านเฮาเด้มื้อนี้แกงแบบบ้านเราเพิ่นน้องมั่นมื้อนี้บ่ได้แกงแบบบ้านเจ้าได้ ปกติบ้านน้องมั่นแกงน้องมั่นแกงสิแกงแบบน้ำใสแม่นบ่
แม่น
บ่ได้ใส่น้ำยานางแม่นบ่ปกติสิเอาแกงหน่อไม้นะ
อืม
มื้อนี้มาลองแกงแบบลาวๆก่อนพี่น้องแกงแบบแนวที่เราเพิ่นส่วนน้องแกงปกติก็บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อนำแม่นบ่เสียสิแกงหน่อไม้แล้วก็ใส่ผักไปเลยใส่เกลือเป็นนัวเลยแม่นบ่
แม่น
แซ่บชัวยังลงไปนะ
<laughs> ปกติก็จะสิแกงแบบนั้น แต่ว่ามื้อนี้แกงแบบนี้มื้อนี้สิให้น้องลองเฮ็ดลองเบิ่ง
กินซะดิ
ในอนาคตบางเทื่ออัน มีแฟนเป็นคนนั่นเผ่าอื่นเนาะ <laughs> เฮ็ดกินแบบนี้
ไม่ได้โดนน้ำทิพย์ก็ดอก
เทน้ำทิพย์แล้วก็ตำข้าวเบื่อก่อนแล้วจังเอาบักเผ็ดลงน้ำหลังก็เจ้าหาก็เลิกเวียก 12 โมงตรงเลิกเวียกพี่ลึกเฮ็ดเวียกเก่งขนาดเลย แล้วหรือยัง
แล้ว
แล้วละ
เนาะสิแล้วแหล้วแต่ว่ายากะหมดนะ
เออ
คนไปคนมาละจาง
บัดแล้วสุดท้ายมากันแล้วแล้วแม่นบ่
แม่นแล้ว
แสดงว่ามื้อแลงนี้ไปทางใดบัดนี้
เสียยาติ
มื้อแลงไปเสียหญ้าเข้า
แม่น
เออ น้องวันโตกำลังอันตำข้าวเบื่อ
โดนมาเต็มก็ไม่หายตัว
มื้อนี้ไปกินข้าวน้ำมันครอบครัว
ใจพยายามสังเงียถึง11โมง
น้องสาวเผ่าอิวเมียนเด้อพี่น้องได้มื้อนี้เงินน้องมั่น
เดือนนี้ก็ ตามเลยนะไอ้
ตำเลย เอาสิเจ้าเก่าหน่อไม้มาเตะ
ไม่เก็บมาเลยนี่
หน่อไม้บ่งเนาะ ระหว่างไม้บ่งกับไม้อันนี้อะไรแซ่บกว่ากันน้องมั่น
นี่แหละ
ตัวนี้แซ่บกว่าเตะ
แม่น
น้องวันโตบอกว่าตัวนั้นแซ่บกว่า
อิ่มไปอิ่มแต่
เพราะว่าหน่อบงนี่ไอ้เคยกินหลายแล้วเพราะว่าบ้านเฮาอยู่บ้านเฮามันบูดหน่อบงเนาะกระเทินไว้มาหาป้ามันไอ้ก็เลยเลือกเอาหน่อไม้อันนี้เอาหน่อไม้สร้างนี่หาหน่อใต้ดินบ่มีแล้วยามนี่มันออกโผล่วิดดินมาละ
มีแต่นอใต้ฟ้าเนาะมันชี้ขึ้นฟ้าด้วย
<laughs>
มีนอใต้ดินมีแต่นอใต้ฟ้า
มีแต่หน่อใต้ป่าใต้ป่าใต้ดง
ยาวนะ
หน่อยาว
ตัวแก้หายเลยแก้หายเลย
เหี้ยเท่าไหร่ว่าเท่าไหร่วันเหี้ยว่าสีเที่ยงเฉย
แกงหน่อไม้มาเนี่ย น้องเพิ่นกำลังเฝ้าหวดข้าวอยู่ กินข้าวเหนียวแกงหน่อไม้ยามเที่ยงโอ้มันก็สุดยอดเท่านั้นแหละพี่น้อง กินยามเช้าก็บ่คือได้กินยามแลงก็บ่คือแกงหน่อไม้นี่แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งต้องกินตอนสวย กินตอนเที่ยงแซ่บ คาดว่าน่าจะพออยู่ตอนนั้นหน่อไม้เนาะ หลายอยู่เนาะ ยังอีกหน่อหนึงกับครึ่งหนึง หลายอยู่ได้หลายอยู่
เลยนะ
น่าสิพออยู่
เอายอดมันให้คักบ่เนาะอ้ายเนาะ
ระวังมือเด้อน้องมั่นเด้อเอาแต่หน่อไม้ได้บอกมือได้ <laughs>
แน่
พอกินข้าวยามนี้คือสิแซ่บขนาดเลยเนาะวันตัวเนาะกินตอนหิวนี่ ตอนนี้12 โมงกว่าละสิเที่ยงสิบ่ายโมงละ เรายังไม่ได้กินข้าวสวยเลย
จะไปตื่นนอนนั้นเขาเอาไปให้
โอเค คนละไม้ละมือ กำลังย่องยานางคั้นยานาง
เจ้าฮะตีสิเคยไปแจฮะ นี่มีโอ้ยเยอะมีนะซุ่มเฟ่ไปที่ปุ้งกองปุ้งกองทั้งตาแต่ก็สั่งกีตาร์ที่ก่อนแจ้แล้วกูจ้างอีโกนอม
โอ้อ่อนซ้อนเสียงไก่ขาดเด้
ก็อีกก้อนนี้มันจะก็อีกเห็นได้ก็อีเด็ดบ้านอะไรเนี่ยคนหน้าอย่างจามนี่จัดตามจอยจะถูกต้อง บ่นนิ้ว นิ้วการ
เมื่อก่อนเราจะยันใส่ซะ
เออเรียกอะไรกันนั่น ไอ้นี่ยันแต่
เอาอีกหน่อยหนึ่งก็ได้แล้วแหละ น่าจะได้แล้ว
เอาก็บอก นี่คนจิ๋วให้จิ๋วได้ยินการไปยอมจ้องยานปวดยาวเนี่ยจะปวดยามติ้งก็
พอละ
ทิมบ่
ไอ้สิวที่ยังดาวไม่มีบัง
เทียบเลย
อยู่ที่ตะหมังบ้านว่าบ่ที่ตะหมังบ้าน
โอเค ตัดภาพมาบัดนี้กับบ่าวเพลินก็มาเจอกับไอ้กิ้งเนาะไอ้กิ้งเพชรหรือว่าอันซองวิถีคนลาว
สบายดีสบายดีทุกคน
สบายดีสบาย
กะ โชคดีไปอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าปกติเฮาบ่ได้มีเวลาเจอกันเคยคุยกันอยู่เนาะ
แม่น
กับเราก็อยู่แขวงไชยบุรีเมืองไชยบุรีบ้านเดียวกันก็บ่เพิ่นนี่แหละ เคยแบบว่าชวนกันไปออกทริปนำกันเราก็ชวนบ่เพิ่นบ่เพิ่นก็ชวนเราแต่บ่มีโอกาสได้ไปนำกันพี่น้องก็ไปอยู่แต่น้อยน้อยน้อยนัก แต่มื้อนี้นี่บ่ฮู้ว่าลมยังพัดพามาเจอกันพี่น้องเอ้ย
มาเจอกัน
พอดีบ่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับอันน้องน้องอยู่พอดีไอ้คิงเพิ่นมาขอล้างหน้าล้างตา บ่เพิ่นก็เลยได้ยินเสียงคุ้นๆบ่เพิ่นก็เลยออกมาหาก็เดี๋ยวแม่นผู้ใด <laughs> ก็เป็นเรื่องที่แบบว่า คันสิว่าบังเอิญก็แม่นคันสิว่าพรหมลิขิตก็แม่นเนาะ
แม่นแม่น
มาเจอกันพี่น้อง <laughs> บ่เพิ่นก็บ่คาดบ่ฝันว่าสิได้เจอไอ้คิงมื้อนี้
คือว่ามื้อนี้ก็ดีใจหลายที่ได้มาเจอบ่าวเพลินทุกคนก็เดี๋ยวพอดีมา ข้อ collab นำเลย collab นำเพิ่นเลย
ก็เลยชวนอ้ายเพิ่นมากินข้าวนำกันมื้อนี้กินข้าวนำกันเนาะกินแกงหน่อไม้กำลังแกงหน่อไม้อยู่
เจ้า เจ้า
ค่อยเอายานางเอาอัน มักอึมากไปสั่งขึ้นมาแกงตั้งใจมาเฮ็ดกินอยู่นี่เด้ เตรียมมาปลาดงปลาแดกก็เอามานำ
โอ้
ไปโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายอย่าห้างเดี๋ยวพาอ้ายเพิ่นเข้าไปในเฮือนในซ่านก่อนพักผ่อนก่อนเราก็มาเมื่อยเด้นี่ มาเมื่อยแม่นบ่
สุดยอด
<laughs> เส้นทางตามที่อยากเห็นก็คือ สามารถไปติดตามรับชมของช่องเพิ่นได้เพราะว่าเส้นทางที่เราอัน มาหันแล้วเจ้าก็ได้อัน เอาเส้นทางให้เบิ่งอยู่แล้วว่า
แม่น แม่นบันทึกการเดินทางตั้งแต่ตอนมาตั้งแต่ลักจนฮอดตอนกลับ
บันทึกการเดินทางอยู่ อยากรู้ว่ามันยุ่งยากลำบากส่ำใดก็ไปเบิ่งหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยความยุ่งยากกว่าสิได้ มาให้รับชมเนาะพี่น้องเนาะไปบ่เว้าหลายเดี๋ยวเฮาเข้าไปในเฮือนหาน้องมั่นก่อนตอนนี้น้องกำลังแกงหน่อไม้อยู่
สบายดี โอ้อันนี้แม่นน้องสาวของน้องมันบ่ อ๋อน้องสาวผู้เดียวได
โอ้ซ้ำสิกินมักสลีบ่เพิ่นต้องกินตุนไว้ละลายเพราะว่าเมื่อบ้านแล้วมันบ่ได้กินเด้นี่
มือไปต้องไปน้ำ
<laughs> เมื่อบ้านมันบ่มีให้กินพี่น้องได้กินอยู่นี่แล้วนี่ บ่เพิ่นต้องกินหลายๆก่อน กินเท่าที่กินได้ก่อน <laughs>
ไปเอาได้ก็เอาไปน้ำเพื่อนมันก็มี
กำลังพากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ รอท่าแกงหน่อไม้คือสิแซ่บอยู่ดอกแกงหน่อไม้มื้อนี้เพราะว่าต่างคนต่างหิวแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอแกงหน่อไม้
ให้มันหิวมันกินจังแซ่บบ่หิวกินบ่แซ่บ
แม่น ตอนหิวๆแล้วก็กินหลายๆคนญาติกันกินนี่แหละแซ่บ แกงหน่อไม้ยามมื้อเที่ยงนี่เนาะ
เซ็งหันเลี้ยงได้ดีแล้วมันยังได้ ไปข้อดิน น่ะก็จะเว้ยมันก็ต้องยังเห็นตัวหนึ่ง
เอาผักลงไปแล้วใกล้สิได้กินแล้ว
ได้ระบบน้ำน้อยสุดใช้ไล่ ใส่ตีนเลย พัก แล้วน้ำน้อยใส่ไล่
พอแล้วเนาะผักเนาะ มันหลายคนแล้ว โอเคได้ที่แล้วแกงหน่อไม้เฮาน้ำคุกคิก <laughs> ผู้ดี ถ้าบางคนก็มักสดน้ำก็ใส่น้ำหลายแต่ว่าซ้ำนี้ผู้ดีแล้วน้ำ
ไปมาช่วยไป
เลยแกงหน่อไม้เฮาเป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องหอมเฮ้ยผักกระแยงบ่ได้เอาลงซ้ำลืม
ใช่เลยใช่เลย
สมพอผักแกงหน่อไม้บ่เพิ่นมันรู้สึกว่าแปลกๆที่จริงแล้วบ่ได้เอาผักกระแยงลง
มีก้อนหันเลี้ยงได้หมูตอนห้าโตตายห้าเมิด
บ่ได้เอาทีเด็ด ทีเด็ดลงเนาะพี่น้องเนาะ
อะไร
ตักแล้วโอ้หอมหอมผักกระแยงขนาดเลยเนาะในรอบ20ปลายปีเมื่อนี้แม่น้องมั่นสิได้กินแกงหน่อไม้ใส่ยานาง <laughs> ในรอบ20ปลายปี เราเคยกินเทื่อนึงก็คือตอนนั้น7-8 ปีหมด
เอออ่าอย่างนี้
น้องวนโตเอาตัวนั้นได้วนโตเด็กเสิร์ฟอันนั้นนี่ตัว
ไปบ่
นี้ตัวนั้นแหละเอาตักอีกบ่หรือว่าพอแล้ว
ไปอีกเลย
แกงหน่อไม้ตักอีกถ้วยหนึ่งเนาะเอาเด้อเบาเค็งเด้อตามสบายเด้อ
ยามมันสิบูดปะ
ตามสบายเลย
แต่เขาเจ้าหู้มื้อเช้านี้เขากินน้ำเลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันมื้อนี้กินกับแกงหน่อไม้แล้วก็ยำปลากระป๋อง มีเจียวเผ็ดมีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็มีทั้งข้าวเจ้าเนาะอันนั้นข้าวเจ้าอันนี้ข้าวค่อยแต่ <laughs> ข้าวเจ้าข้าวค่อยกินกับ
พระเจ้าค่อย
ต่างหัน
น้องมั่นกับน้องเจียวกับครอบครัวน้อง
ต่างที่กับสู้ให้กระล้มมาจะหัวแต่ว่า
มั่นกับน้องวนโตนำ
อันนี้ข้าวเจ้าเดี๋ยวเขาค่อยเสร็จ
ๆพระเจ้าค่อยๆค่อยๆน่าจะมันเขา
ก็เจ้าก็ค่อย
เจ้ากันเจ้าจะกินข้าวเหนียวก็กินข้าวเหนียวก็ได้
เรื่อง
ข้าวเจ้า
ตามสบายเลยเด้อบ่ต้องเกรงใจเด้ออันใดบ่เทิงกันยิ่งเอามือยาวสาวได้สาวเอารวด
ไปอัน
<laughs>
ซ่องมือนึงเริ่มติดถึงข้าวเจ้าแล้วไหม
บ่ไปสองมือเริ่มติดข้าวเจ้าแล้วบ่
แม่
สิเริ่มข้าวเหนียวแล้วบ่บัดนี้
<laughs> สอบสับสักเออขอบใจ
<laughs> โอเคกินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องกินข้าวสวยแซ่บขนาดเลยมื้อนี้กินข้าว
โอ้เก่งเนาะแซ่บเลย
แซ่บบ่
ห้อมผักเลือดเออบ่แม่นผักขะแยง
ผักกระแยงแกงแบบบ้านเฮาแล้วนี่
โอ้แซ่บแซ่บ
แม่อยู่นี่เก๋เบี้ย
อย่าทาง
อยู่ทางอยู่ต่อย
จุดน้ำเลยจุดเสือเรียกแต่ว่าเห็นจะกิน <laughs> ตันหมูจะวิ่งหัน
ทางอยู่ตั้งหาใช่ไหม
อยู่ว่าทำแต่ชูเด้งอ่ะ
ถ้าเจ้าตัว
เนี่ยตัวน้ำมาอีก
แซ่บเนาะกินข้าวมื้อนี่ ไอ้ว่าแซ่บได้ กินหลายคนบวกกับกินข้าวสวยนำ
แซ่บในวันอะไรภาษาเมียน
คู่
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 คู่ติ่ง
คู่ติ้ง
แซ่บสุด
แซ่บสุด
คู่ติ่งก็แซ่บสุดแซ่บหลาย
เรื่องอะไรแบบคู่ซ้ำ
แซ่บหลายแบบคู่ซ้ำ
คู่ซ้ำเนาะ
คู่ติ๊ จานจงพันจิวเฮ็ดว่าจงเฮ็ดมันน่ะเป็นบันบัวเลย
จงเฮ็ดว่าเก
เฮ็ดว่าอันนั้นจงเฮ็ดว่า พันจิวโคกเลย
โอ้ เราแซ่บหลายกันนอน ผักเน่าสิตื้มเนาะ
มีได้เหล้า เจ้าสิกินบ่
บอกผักเน่า
เออผักเน่าเออมีให้แล้วบ่เอามาใส่ลืม
มีหลายอยู่บ้านนี่นะ
อยู่เทิงนี่เด้เนาะ
ผักเน่าบ่แม่นเหล้า
ของน้องเกาตังนี่เด้ ค่อยก็ลืมไอ้ก็เห็นอยู่เมื่อวานนี้โอ้แน่เล็งไว้แล้วว่ะ แกงหน่อไม้มื้อนี้มาเอานี่แหละ บัดฮอต ยามแกงยามนี้พอลืม เสื้อก็กินบ่ผักอันนี้ ผักเน่า ผักคะน่ะ
กิน
กินบ่
เขาก็เอามาปลูกได้30 ปีมัน
โอ้เสียดายลืมเนาะบนโตเนาะคิด
ได้ปี
ได้เหรอ
บ่ออกเลยจนไอ้คิงเว้าจังคิดออก
เข้ากันนะเลยขะแยงเลยผักเน่าเลยป้าทุก
สุดยอดเท่านั้นเนาะ
ปลาแดกปุก
Em cho thảo ไป
ปลาแดกปุก อย่านางได้
ค่อยไปหาซื้อเฮ็ดบ่มีไอ้คิงก็เลยบ่ได้เฮ็ด
โอ้
ไปตลาดอันใหญ่อะนะตลาดใหญ่ไปตอนสวยตอนซับนี้บ่มีนะต้องเป็นตอนแลงบ่ซั่นก็เช้า จังสิมี ซั่นก็แกงสิเฮ็ดคักแหละ
ห่อแกงนัวก็มีแต่ใส่อัน ผักนอกใส่อันยอดหมกบวบนั่นแหละใส่มันจะใส่แต่ซ่องเนี่ย
แกงมันธรรมชาติเลยเนาะ
มันจะใส่แกงธรรมชาติจะรุ่นนั้น
มักบวบได้เด้
กับยอดอันมักปักนั่นแหละ เดี๋ยวกินอิ่มเด้อบ่กินอิ่มมาจังได
น้องมันพอสิเฮ็ดเป็นบ่สมมุติถ้าเกิดว่าเจ้าอยากกินแบบนี้นี่ เฮ็ดเป็นอยู่บ่ เป็นอยู่บ่มันบ่ได้ยากมีแต่ไปซื้อผักขะแยงมา แล้วก็
ยังไงไปฮอดตลาดแล้วซอกบ่เห็นบ่ฮู้ซื้อแล้วไป
มี เออ มีผักอะไรก็ใส่นะ
<laughs> แต่แน่บ่เห็นบ่ได้
แล้วก็ยานาง
ยานางแต่ก็เห็นก็ดีแล้วกันว่า ฟัง
เฮ็ดแบบที่อัน
ไปซอก
ที่อ้ายพาจะเฮ็ดพาอันที่เจ้าเฮ็ดน่ะ ต้มหน่อไม้จืดแล้วก็เอาน้ำยานางลงตำข้าวเบื่อมะเขือใส่ แล้วก็มันเดือดน้อยนึงแล้วก็ เอาผักลงที่ปรุงเอาผักกระแยงลงนำหลังแล้วก็เกลือเป็นนัวเอาปลาแดกลงแล้วก็หมดเท่านั้น ลองเบิ่งบางเทื่ออันอยากเฮ็ดกินเฮ็ดปันพ่อแม่กินลองเบิ่ง
ข้าวเหนียว
ไม่บ่
ไม่มันก็บ่อ่อนละ ไม่มันบ่เข้า มันเยอะ เจ้า
มีลูกจักคน
ฮะ
ห้าคน
ห้าคนห้าหมด มีผู้หนึ่งเป็นผู้หญิง
ไม่มีลูกกกลูกกกบ่
คุณน้อยอะไร2 ปี
ผู้น้อยได้2 ปี ผู้ชายหรือผู้หญิง
ที่ชีได้ที่2 ปีแล้ว
แสดงว่าหายากเอาผู้ชายเนาะ
บ่ฮอดบ่ได้คันเราตามอีกจะบ่น่าสิได้อยู่
ตื้มผู้นึงก็สิได้ค่อยว่าน่ะ
บ่สู้ บ่แล้ว บ่แล้วเงินสมัยนี้ ผู้ใหญ่ธรรมชาติใจเบิ่งบอนห้าผู้น้อยมาเกิดมามันเลย
เอาลูกเขยเลี้ยงเอาเนาะ
มันได้ เก่า
เอาลูกเขยเลี้ยงเอาบ่มีลูกชายก็ได้
ห้าคน ห้าคนเลย
ตามมาได้สี่ห้าคนน่ะบ่ได้แล้วบ่บ่เอาเลย ทำไมได้ก็ได้ได้ได้คนนี้
กินหลายๆนี่บุญตัวเอ้ย
อย่ามานะพี่น้อง
<laughs>
อาทิตย์นะ
จะจังมันจะเฮาจัดใส่เนี่ย
กินกับผักอันเล็บมาเนาะไอ้เข่งเนาะ
อันนี้ก่อน
ผักตีนมาน่ะ ผักเล็บมาผักอีเฮียน่ะเนาะ ยกกินกับแกงหน่อไม้นี่ครับ แต่ว่าแถวบ้านแถวภาษานี่บ่เห็นมี
กินมันเป็นแบบนั้น
ผักเล็บมาผักอีเฮียน ตีนมันก็คือตีนงัวนี่แหละผักเล็บมาเอ้ยตีนมันว่าใบมันนั่นน่ะ
ตีน
ใบมันคล้ายๆคือตีนงัวนี่แหละ อันเดียวกันเลย เป็นผักเล็บมาอยู่แถวอัน แถวทุ่งนาบ้านไสยะน่าสิมีอยู่เนาะ ทุ่งนาที่เขาปลูกมะทั่วเรื่องอะนะ
อยู่เยอะ
บ่แม่นว่าอันโตเฮาไปกินอัน หินแบะเขาเอามาหั่นบ่
บ่เคยกินนี่เห็นก็ คือบ่เห็นนะ
โอ้โห
บ่ฮู้
ผักอีเฮียนก็มีอยู่บ่ไอ้เฮง
หายก่อน
ผักอีเฮียนแถวอันทุ่งนาบ้านเจ้านะ
บางเทื่อการฮ้องศัพท์บ่คือกันนะ
แต่ ผักที่มันอยู่น้ำหน้าหั่นนะ
ผักอยู่นำนา
ดอกสีแหล่ๆม่วงๆอะนะบ่แม่นผักตบได้ เอาเจ้าหูผักแว่นบ่
จังหวะ
ผักแว่นนะก็กินครับกินกับแกงหน่อไม้นี่ แนวมันเนาะ
ผักแว่น ผักแว่นผักตบ
โอ้แซ่บขนาดเลย
อยู่เลย เอาจะคุณไปแอบขี่รถแล้วมันควัน หลับดีขนาดอยู่นะ เดี๋ยวลูกตรงนั้นจะเข้าลูกแต่5 โมง
คือกันแล้วค่อยกันไหน นอนอยู่นี่นอนคักพักผ่อนมาพักผ่อน ที่แท้จริงนะอยู่นี่นะ <laughs> มันบ่มีเน็ตให้เล่นเด้
บางทีก็ลุก5 โมงอ่ะ
ไม่ยังจ้าเขาไป
เขาเจ้าก็ตื่นเช้าคือกันเด้ตอนนี้ก็
เนาะวันนี้เน็ตให้เล่นเราแบบ หลับแต่9 โมงสินะ นอนครบ8 ชั่วโมงกัน2 มื้อละ
อิ่มเต็มอิ่มรู้สึกว่าร่างกาย
ในช่วง6 เดือน บ่เคยนอนเต็มอิ่มส่วนใหญ่เพื่อน
คุณเขียวคุณมิงกลัวถอยเยอะเลย
อย่าฟ้าวเด้ออดเอา อุกอ่างแล้วละค่อยคันฝนตกนี่ค่อยเคยเจอมาแล้วจนจะให้
บางมือมันก็ฮู้
ฝนตกเมื่อเบิ่นตัวห้ามไว้เมื่อ
บ่เมื่อบ่ได้เอาว่า
อยากเมื่อให้ได้ซะอยากเมื่อ
ก็บ่เมื่อโห มันตกก็เมื่อบ่ได้แหละ
ไงล่ะคันตกรอบนี้ค่อยผมเมื่อแล้วเพราะค่อยเจอมาแล้ว
คันตกแล้วเราต้องมื้ออื่นให้
ลาบแล้ว
แดดกากาหนทางแห้งแล้วจังเมือ โอ้ฟื้นไว้บ่ได้
อืมแทนจ้าเลย คือไม่เหมือนกันอบมาออก
มืดกึบเลยเนาะฟ้าห้อง
เดี๋ยวคนสิมาเลย
มาเลย
โอเคแซะ ที่อันเห็นว่า แกงหน่อไม้มันบ่หมดนี่บ่ได้หมายความว่าแม่นมันบ่หมดเติมได้เติมแล้วมันก็กินบ่หมดมันอิ่มมันแซ่บ เฮาเฮ็ดหลาย กินข้าวเด้อ แซ่บขนาดเลยมีแต่แนวแซ่บๆข้าวเหนียวก็เกือบหมดติ๊บเกรงใจน้องมั่นเลยจ้งไว้หน่อยนึง <laughs> หยอกเด้ออิ่มแล้ว อิ่มละโอเค ตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มย่อนแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้พักผ่อนละมืดฟ้ามืดฝนก็มาแล้วบัดนี้ ฝนตกแล้วก็บ่เพิ่นคงสิได้เลื่อนมือกลับ ถ้าฝนตกนี่ถ้ากลับนี่คงสิกลับบ่ได้ดอกมัน เคยเจอมาแล้วเกือบให้
ย่างกลับได้อยู่ป่ะเพิ่น
เออคันย่างกลับได้อยู่เนาะ
ได้อยู่แบบ
ยังซ้อนท้ายกันกับ
<laughs>
ย่างกลับนี่ได้อยู่แต่ว่าบัด แดดดีๆเลยย่างนำเอารถนะขี่รถแท็กซี่มา
โอ้โห โอเคขอบใจน้องมั่นหลายๆเด้อ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะ ต้อนรับคนแปลกหน้า
ตอนรับคนไปนะสิเป็นร้องเพลงในห้องมาเจอ
<laughs> อ้ายก็เป็นคนแปลกหน้าคือกันนั่นแหละจักมาแต่สิใดลงมาแต่ไสก็บ่ฮู้ได้มาอยู่นี่ได้มากินข้าวอยู่นี่ก็
ข้อล้างน้ำเลยไปกินข้าว
ฮัก ฮักแพงกันเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาไปให้ได้กินปลามื้อหน้าได้กินข้าวบ่มีข้าวในเล้าก็มีข้าวในติ๊บ คนลาวนำกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ไสก็ฮักแพงกัน บ่เพิ่นก็ดีใจได้ที่ได้มาอยู่จุดนี้บ่น่าเชื่อว่าตัวเองสิได้มาอยู่จุดนี้ข้อยก็ได้เคยคิดเคยฝันไว้โดยตลอดว่าอยากมาเล่นอยากมาเที่ยวอยากมาอยู่ใช้ชีวิตแบบนี้นะ สุดท้ายมาก็ได้มาเป็นตามที่ตัวเองวาดหวังไว้เลย ก็ดีใจขนาดเลย ปกเป็กปกเป็กมาแล้ว
สิมาแล้ว
โอเคน้องมั่นอันขอบใจหลายๆเด้อเอาไว้เจอกันในมื้อหน้าเด้อมื้อหน้าสิมารบกวนใหม่เด้อ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเพื่อนกับน้องๆขออนุญาตเมียนพาเข้าพาน้ำ แล้วก็สิพากันไปทางใดต่อนั้นติดตามใน EP ต่อไปพี่น้องสำหรับมื้อนี้สบายดีเด้อ